สวัสดีครับ วันนี้วันที่แปดเมษายน หกเจ็ดวันนี้จะส่งมะพร้าวอีกสองร้อยต้นนะครับ นะฮะต้นกำลังสวยเลยครับ ไปส่งให้ถึงที่นะถ้าใกล้ๆนะเขต แต่แถวโคราชหรือติดโคราชนะ ถ้าสั่งเยอะผมไปส่งให้นะ ส่งให้ฟรีนะครับ วิธีการเช็คท่านดูหนึ่งก็คือลูก หน่อนี่ต้องอวบนะครับดูนะหน่ออวบนะครับ ดูก้นนะครับ ดูตูดนะตูดจะเป็นอย่างนี้ท่านเช็คนะครับ ถ้าอันไหนยังมีรากหรือเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยครับรากมันเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย ให้ท่านทำวิธีการเช็คก็คือเนี่ยดูดูพวกนี้นะครับ ท่านเช็คก็คือท่านเด็ดเด็ดทิ้งเลยนะครับ เด็ดปั๊บแล้วท่านก็ขยี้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 ให้ละเอียดนะ ท่านขยี้ให้ละเอียดปั๊บ แล้วท่านก็เอามาดมนะครับกลิ่นจะหอมเหมือนมะพร้าวน้ำหอมนะครับ จะหอมขึ้นจมูกเลยนะ อันนี้คือวิธีการเช็คนะครับท่านเนี่ยดูรูปทรงนะ ผมส่งให้นะ สนุกเลย อันนี้ส่งสองร้อยต้นนะครับ จะลองดูต้น ที่บ้านจะพอมีลูกอยู่เปล่า ดูต้นที่บ้าน นั่นนะยังพอมีอยู่นะต้นที่บ้านนะ ก็ดกอยู่ นะครับก็ยังมีอยู่ ถึงจะแล้งอยู่ แต่ก็ยังมีเนี่ยนะฮะ ก็ไปส่งกันนะครับต้นนู้นก็มีนะนะ สูงสูง โอเคเดี๋ยววันนี้ไปส่งกันครับ